สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราสองสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องฟิล์ม
อยู่ไหนแม่เนี่ย แคร์แคร์อะไรแคร์อุ้ยมีนก
ตายแล้ว วันนี้
เราอยู่ที่ตลาดนก
ตลาดนกฮูก ที่จังหวัด
จังหวัดนกฮูก
ไม่ใช่
จังหวัดอะไรนนท์
นนทบุรี อุ้ยมาไกลมาก
แม่เอาดีๆหนูจะลงมิสแกรนด์นนทบุรีแต่ว่าหนูไปตอบคำถามผิดก็เลยตกรอบ
หล่อนมีคู่แข่ง
คู่แข่งอะไร
ฉันจะพาเราไปเจอคู่แข่ง
มิสแกรนด์เหรอแม่
เชิญค่ะ เวอร์พระโพธเวอร์อ่า ผัวสา
ไม่ไหวนะคะแล้ววันนี้ก็พบกับเราสามคนเหมือนเดิม
ว ใช่
ที่ตลาดนกฮูก
วันนี้เราจะไปกินชิมช็อปไปดูกันว่าตลาดนกฮูกมีอะไรดีเพราะน้องฟิล์มอ่ะลากเด่นมาตั้งแต่มาจากพระรามเก้ามาเพื่อตลาดนกฮูกน้องฟิล์มบอกว่าของเยอะมาก
ไม่จริง โอ้ยเคารพธงชาติสิแม่
อันนี้ช็อต feel ว่ะวันนี้ช็อต feel ไปไม่ได้เลยเพราะมีตำรวจยืนอยู่ตรงนี้เราต้องเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าแปลว่าอร่อย อิสระ ใช่ไหมหกโมงเป๊ะเลยอ่ะ
โอเค
ขาย
งานพวกเราก็ไปกันเลยค่ะ
ลุยกันเลย
นี่หมูปลาร้าสิบบาท
เอาเอาสิ
อุ้ยถูกมาก อุ้ยมียำยมก็มีเล้งทรงเล้งแซ่บ
อันนี้เห็นไหม ร้านแรกของเราอยู่ทางหน้าประตูเข้าเลย ไม่กินไม่ได้แล้วเพราะร้านนี้คือขนมจีนอโยธยานะคะโดยคุณพี่คนสวยคนขายคือสวยมากต้องให้มาลองนะคุณพี่ไหนโชว์หน้าหน่อยสิคะ ดูสิสวยไม่สวย
โอ้ พี่เขาสวยจริง
กินขนมจีนร้านนี้นะคะ
เออ มา แล้วราคาก็คือน่ารักด้วย
ถูกมากผักสดมากแล้วมีไข่ต้มด้วยกินขนมจีนต้องกินกับไข่ต้มเพราะคือ the best มากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกัน เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ด เด็ดที่สุดในนี้เลย
ก็เด็ดผักกินเอง
อะไรนะ
เด็ดผักกินเองไงแม่
เออเด็ดเด็ดมากอุ้ยแต่หอมมากเลยนะ อโยธยา อืม อืม รสชาติเหมือนอยู่อีสานเลยอ่ะ โอ้ย แค่ร้านแรก
อยากบอกว่า แซ่บมากผักคือสดเวอร์เส้นขนมจีนนะคุณพี่เขาบีบบีบบีบออกมาจากแขนเลยแม่
เหรอว่านางเวอร์ปะ
เอ้า
เด็กเสิร์ฟมองทัน
ก็หนูเห็นเขาบีบอย่างเงี้ย
เออ
ใหม่ๆสดสด
เออแล้วบีบตรงนี้ล่ะ
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเส้นเลือดขึ้นเลย
ฟิล์ม ฟิล์มโทรศัพท์ฟิล์มโทรศัพท์แตกไปติดฟิล์มไหมอ่ะ
เอ้ย ไม่ไม่ไม่แตก ไม่แตกอุ๊ยแต่น้าติดอยู่นะ
น่าติดอยู่นานร้านร้านก็นี่รู้สิรู้สิไอ้หยาไอ้เหยอ
เนี่ยน้าติดอยู่นะโอ้ อุ้ยเรากำลังจะไปไหนอะแก
แม่มันมีร้านป๊อปคอร์นชื่อว่าร้านโรงป๊อป
แล้วเป็นยังไง
มันมีหน้าให้เลือกเป็นร้อยๆหน้าเลยอ่ะ
ว้ายกิน
คือสามารถเลือกรสป๊อปคอร์นได้ว่าเราอยากได้รสอะไรแบบเยอะมาก
ไหนดูสิ
ต้องต้อง insert ให้ดูเค็มปาปริก้าบาร์บีคิวเยอะมาก
And it is the desacralization of all of these that has put us in the mess that we find ourselves.
ไอ้น้องฟิล์ม
สำเนียงที่หนูต้องการ
มีน้องปลาด้วย
ไม่เจ้าของคนขายปลา อุ้ยน่ารักมากมีมีมีปลาคาร์ฟด้วยสวัสดีครับแต่เราเป็นปลาตุ๊ด
อุ้ย <laughs>
ปลากระตุ๊ด
ก็จะไม่พูดครับเหรอ
ครับค่ะครับครับ
ฮะ มีปลาอุ้ยเขาขายทุกอย่างนะตลาดนี้ อุ้ยแล้วตอนเนี้ยเรากำลังแบบอยู่ในซอย
โซนของเสื้อผ้านะคะคือเสื้อผ้าเย่อะมาก
ใช มีทุกไซส์
เอาดีๆคิดว่าเป็นจตุจักรสอง
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เพลงเปิดมากอ่ะน้องฟิล์มต้องเต้นแล้ว เอออ่ะ
อ่าพรีเซนเตอร์หนึ่งเออ
อ่ะล่อนล่อน <laughs> เต้นเรียกแขกให้
นี่ต้องมาล่อนกับพี่เขา
เต้นเรียกแขกให้พี่เขาเหรอ
นี่ต้องล่อนกับร้านนี้ร้านนี้เลิศ
หรอ
เราต้องควรซื้อชุด
เมื่อกี้เต้นเรียกแขกให้เขาเหรอ
นะ
เออ <laughs> ว้ายสีเขียวในตำนาน
โอ้
น้องฟิล์มเขาอยากได้สีเขียว
เราต้องสีเขียวนีออน
อุ๊ย หิวอีกแล้วว่าเดินมา
แล้ว
เออเจอแต่แบบเสื้อผ้าเมื่อไหร่จะได้ไปกินเนี่ย
แม่มันใหญ่จริงๆเดี๋ยวมันจะมีโซนของของเก่าอีกนะ
จริงเหรอ
มีโซนของเก่าของมือสองแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นโซนอาหารอีกหนึ่งช็อตแล้วมันเป็นพวกหมูกระทะปิ้งย่างอะไรเป็นอีกโซน
อูก็ต้องไป
มากประมาณห้าร้อยเอเคอร์อะค่ะที่เนี่ย
โอ้ my goodness
ที่สุดคือที่สุดจริงๆที่เนี่ยต้องให้
ไหนไหนไหนลองสอนแบบพูดแล้วอยากคิ้วหน่อยสิ
เอองงตัวเองเหมือนกันว่าอีดอกทำไมถ่ายออกมาแล้วแบบพูดแล้วยักคิ้วอ่ะแม่
ไม่ไปอ่ะ หุยเมื่อกี้มีร้านยำยี่สิบบาทด้วย
อย่าบอกนะว่า
ปาเราไปกินกันเถอะว้าว ข้าวราดแกงสุโขทัย โอ้ มาแล้วทุกคน ข้าวแกงที่เขาบอกว่ามันดื้อที่สุดในตลาดนี้ ดูดิโหจานใหญ่มาก ในชิมรสชาติ ซึ่งเขาบอกว่าปลาดุกคือ number one อุ้ยได้ได้กลิ่นก็หอมมากเลยอ่ะ มันดู อีกจานก็ได้ อร่อยมาก
คนสิงคโปร์จีบ อะไรนะ คนสิงคโปร์ทักมาจีบ
อืม อืม เป็นยังไงน้องฟิล์ม ดื้อไหม
ดูเวอร์
ของฟิล์มของฟิล์มมีอะไรบ้าง
ดู หนูมีอะไรเนี่ยถั่วกะเพราแล้วก็ไข่ลูกเขย
โอ้ แบบ soft ๆแบบหวาน
เพราะหนูกำลังรับสมัครลูกสะใภ้หนูต้องกินไข่ลูกเขย
ๆอะไรนะพูดใหม่ดัง
หนูกำลังรับสมัครลูกสะใภ้หนูก็เลยต้องกินไข่ลูกเขยเพราะหนูจะเป็นลูกเขยของแม่เขา
ๆ นี่ลูกสะใภ้ปะเนี่ย
ลูกสะใภ้เองแม่
อะไรนะ
เมีย
อะ อะไรนะเว้ย
เมียหนูเป็นเมีย
เออโอ้ยแล้วเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปโซนฝั่งนู้นที่มีเสื้อผ้าแบบ luxu
แบบลักชูเหรอ
เป็นอีกเกรดหนึ่งอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แล้ว
ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอุ้ยแต่เอาจริงๆของกินที่นี่ก็เยอะมากแล้วก็อร่อยมากแล้วเสื้อผงเสื้อผ้า
ใช่
ข้าวข้าวร้านเมื่อกี้ให้กี่คะแนน
อะไรก็เยอะ สิบ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเป๊ะ
ใช่แล้วแบบมันเยอะมากแล้วแบบ เราไม่สามารถที่จะกินอย่างอื่นต่อได้เลยเพราะมันให้มาเยอะมากจริงๆเยอะเกินเหตุ
แต่เราก็คือเราต้องกินให้หมดเพราะว่าเจ้าแม่โพศพ
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อันทุกอย่างเป็นของมีค่าอืม
อย่ากินทิ้งขว้าง ต้องยันลงท้อง
เราต้องมี
<chuckles>
Food Waste Awareness ด้วยนะคะ
คือ
ฮะ ความตระหนักในเรื่องของขยะที่เกิดจากการกินน่ะ
อ่า
มันจะช่วยในการลดโลกร้อนได้
เลิศ
เรามาเจอน้องสาวกำลัง
อืม
fitting ชุดโกโกวานะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่ดูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากได้ ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> เนี่ยเอ็ม ถังนมวัวก็มี
ต้องรีดนมอย่างนี้หรอแม่
ถังนมวัวยังมีเลย
นี่คือฟาร์มวัวฟาร์มโคนมโชคชัย
นี่
แล้วก็พอพอได้นมจากวัวเสร็จก็ฆ่าแล้วก็เอามาทำเป็นที่นั่ง
แม่นม <laughs>
จากหนังของวัว
ปังมาก เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะก็ยังไงอย่าลืมฝาก
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไป
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็จะได้ไปสถานที่ใหม่ ๆ ที่หลาย ๆ คน มองว่าสวย อุ๊ย ไม่ใช่ หลาย ๆ คนยังไม่เคยไป จะได้ลองเปิดมุมมองใหม่ ๆ ลองสิ่งใหม่ ๆ สถานที่เที่ยวใหม่ ๆ หาของกินใหม่ ๆ อย่างพวกเราสามคน จนตอนนี้แม่ดูท้องหนูสิ
อ่า
โอ้
โอ้ยก็เกินไปยังไงก็อย่าลืมฝากกด
จะระเบิด
subscribe ด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย